สวัสดีครับจักรวาลเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบโลกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบเราเกิดขึ้นเมื่อไหร่ถ้าไปถามพ่อกับแม่ก็คงได้คำตอบว่ากูก็ไม่ทราบเพราะว่าต่างกรรมต่างวาระจะไม่ได้แล้วครับดังนั้นจุดเริ่มต้นหรือว่าคำตอบไม่มีใครตอบได้แบบชัดเจนก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมแล้วครับจุดเริ่มต้นเราไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือปัจจุบันว่าเราจะกำหนดให้ไปในทิศทางไหนเท่าที่เราทำได้ตั้งแต่ที่มนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้บนสภาพแวดล้อมแบบนี้นะครับเกิดปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์นี้มากมายแน่นอนว่าเกิดคำถามขึ้นในใจของมนุษย์แต่หาคำตอบนี้ไม่ได้เวลาผ่านไปมนุษย์มีวิธีการมากขึ้นหาเหตุผลมาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆได้นะครับแน่นอนว่าความกำเริบเสบสารนี่มากขึ้นตามไปด้วยบนโลกใบนี้มันไม่เพียงพอซะแล้วละครับและสิ่งที่เราเห็นชัดเจนบนท้องฟ้าอยู่เป็นประจำก็คือดวงจันทร์และดวงจันทร์ก็คือเป้าหมายของมนุษย์ที่จะไปสำรวจหลังสงครามโลกครั้งที่2วงการวิทยาศาสตร์นี่ก้าวหน้าเร็วมากนะครับจากการแข่งขันกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียตโดยเฉพาะเรื่องอวกาศนั่นเองในตอนนั้นถือว่าสูสีกันมากนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับโซเวียตโซเวียตนี่ส่งมนุษย์ขึ้นไปบนชั้นอวกาศได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของมนุษยชาติไปด้วยดูเหมือนว่าโซเวียตจะแซงนำสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาส่งมนุษย์เนี่ยไปกระโดดเหยงๆบนดวงจันทร์โดยโซเวียตได้แค่ดูอยู่ห่างๆแพ้ราบคาบในการแข่งขันด้านอวกาศนะครับ ทำไมโซเวียตถึงแพ้บทความนี้น่าสนใจมากนะครับจาก The National Interest ในวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 นะครับ นีล อาร์มสตรอง ผู้ถูกกำหนดให้เป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบบนพื้นดวงจันทร์พร้อมกับฝากรอยเท้าเอาไว้นะครับได้กล่าวว่า That's one small step for man, one giant leap for mankind แปลเป็นภาษาไทยว่านั่นเป็นก้าวเล็กสำหรับมนุษย์แต่ว่าเป็นการก้าวกระโดดสำหรับมวลมนุษยชาติจริงๆแล้วคำพูดนี้น่าจะเป็นโซเวียตที่เป็นฝ่ายได้พูดนะครับแต่ทำไมโซเวียตทำไม่ได้เราไปดูเรื่องราวกันอาณาจักรที่สิ้นเปลืองในตอนนั้นวาเลนตินกาสโกและก็เซอร์กีโคลาเลฟก็มีบทบาทในโครงการอวกาศของโซเวียตนะครับในการส่งไลกาสุนัขตัวแรกขึ้นไปในชั้นอวกาศแล้วก็ยูริกาการินมนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปในอวกาศสิ่งสำคัญก็คือจรวดนะครับที่ใช้ส่งยานขึ้นไปอันนี้ใช้เชื้อเพลิงแบบ solid state หรือว่าเชื้อเพลิงแข็งนะครับวาเลนตินกาสโกเนี่ยชอบใช้มันเพราะว่ามันมีความเสถียรและโซเวียตเนี่ยก็ใช้เชื้อเพลิงแข็งนี้ในขีปนาวุธข้ามทวีปด้วยนะครับ ส่วนอีกคนนึงคือเซอร์กีโคโรเลฟชอบใช้ไฮโดรเจนเหลวหรือว่า supercool ข้อดีคือให้พลังงานมากกว่าเชื้อเพลิงแข็งนะครับแต่ว่าดูแลรักษานี่ยากกว่าใช้อุปกรณ์เยอะกว่าแล้วก็ราคาแพงกว่าด้วยแน่นอนว่าโซเวียตต้องเลือกเอาสักอย่างเลยครับในที่สุดโซเวียตเนี่ยเลือก supercool หรือว่าไฮโดรเจนเหลวนะครับเพราะว่าแรงกว่าแน่นอนว่าขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ยต้องเปลี่ยนเชื้อเพลิงนะครับมาใช้ไฮโดรเจนเหลวการตัดสินใจของโซเวียตทำให้มีค่าใช้จ่ายนี่มหาศาลมากนะครับหมดไปกับการดูแลเชื้อเพลิงอย่างน่าเสียดายเริ่มประสบปัญหาเรื่องงบประมาณโดยมีเซอร์กีโคโรเลฟเป็นผู้ดูแลโครงการอวกาศของโซเวียตไปด้วยนะครับต่อมาวันที่ 14 มกราคม 2509 ในขณะกำลังขับเคี่ยวกับสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับเซอร์กีโคโรเลฟเสียชีวิตลงไปอย่างกระทันหันแล้วครับอันนี้ส่งผลกระทบกับโครงการอวกาศของโซเวียตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ปัญหานี้ตามมาเยอะแยะมากมายนะครับจรวด N1 ที่ออกแบบไว้ให้มีแรงขับ 600 ตันเนี่ยซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับซึ่งเทียบกับของสหรัฐอเมริกาที่มีแรงขับแค่ 150 ตันเท่านั้นแน่นอนว่าโซเวียตนี่พลาดแล้วครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับการจะออกไปสู่ชั้นบรรยากาศได้เนี่ยต้องมีความเร็วหลุดพ้นนะครับจากแรงโน้มถ่วงของโลกคือต้องมีความเร็วประมาณ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับนี้ย้ำนะครับวินาทีถ้าคิดเป็นชั่วโมงคือ 40,320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต้องทำให้ได้นะครับถึงจะหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกออกไปสู่ชั้นบรรยากาศได้ การที่โซเวียตเลือกเชื้อเพลิงแบบนั้นเพราะว่าต้องการความแรงไว้ก่อนนะครับนั่นคือค่าใช้จ่ายมหาศาลตามมาด้วยแน่นอนว่าต้องมีการทดสอบจรวดยิ่งทดสอบยิ่งหมดเงินเยอะยังไม่ทันได้ไปดวงจันทร์เลยเงินหมดซะก่อนนะครับเพราะว่าจรวด N1 เนี่ยออกแบบซับซ้อนเกินไปโดยมีเครื่องยนต์ถึง30เครื่องการที่จะให้มันติดพร้อมกันนี่เป็นเรื่องยากมากนะครับโซเวียตทดสอบจรวด4ครั้งนี่ล้มเหลวทั้งหมด4ครั้งนะครับระเบิดกลางอากาศก็มีเครื่องไม่ติดก็มีแล้วก็ระเบิดบนฐานปล่อยก็มีอันนี้โดนมาหมดแล้วนะครับสร้างความเสียหายแบบประไลยับเยินจากข้อมูลนะครับโซเวียตเนี่ยไม่มีการทดสอบติดเครื่องยนต์แต่ละเครื่องก่อนนะครับที่จะเอาไปประกอบเข้าด้วยกันเอาไปรวมกันเลยแล้วลุ้นเอาก็เป็นอย่างนั้นนะครับในวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเหยียบดวงจันทร์โซเวียตยังทดสอบจรวดยังไม่เสร็จเลยครับแล้วโครงการอวกาศของโซเวียตก็โดนเหยียบไปด้วยจากรัฐบาลของโซเวียตโดยไม่ให้ทุนอีกแล้วละครับเอางบประมาณเนี่ยไปทุ่มกับขีปนาวุธข้ามทวีปกับอาวุธนิวเคลียร์นี่ดีกว่านะครับมันเป็นความเศร้าของนักบินอวกาศของโซเวียตที่ต้องเห็นธงชาติสหรัฐอเมริกานี่ไปปักบนดวงจันทร์แล้วครับทั้งที่โซเวียตเนี่ยน่าจะไปถึงก่อนทุกอย่างนี้พร้อมหมดแล้วนะครับรอแค่จรวดเจ้ากรรมนี่แหละครับปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงการอวกาศของโซเวียตที่ใช้งบประมาณมหาศาลเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วครับถ้าวันนั้นโซเวียตเลือกจรวดอีกแบบนึงเนี่ยไม่แน่นะครับโซเวียตอาจจะไปถึงดวงจันทร์ก่อนสหรัฐอเมริกาและก็ไม่ต้องล่มสลายลงไปด้วยก็เป็นไปได้นะครับ